สวัสดีครับ ตอนนี้เป็นตัวอย่างของ ช่องของผมนะครับที่จะมีการเพิ่มเติมขึ้นมาก็คือการ สตรีมมิ่งเกมนะครับ ซึ่งจะเป็นเกมที่ สนุกสนาน เป็นการผจญภัยต่อสู้กันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการจับโจรผู้ร้าย แล้วก็วิ่งหลบหนีตำรวจ หรือว่า ขโมย อากาศยานนะครับ หรือว่าเครื่องบิน ไม่ว่าจะเป็นทั้งเฮลิคอปเตอร์ หรือว่ารถบรรทุกหรือว่าเครื่องบินนะครับ ที่จะวิ่งขึ้นจากสนามบิน แล้ว ก็เป็นเกมที่ ผมก็จะมา สตรีมมิ่งเกี่ยวกับ การบินด้วยนะครับ ที่จะเป็นแบบเครื่องบิน ที่ มี ที่สามารถที่จะทำให้ ได้รับชมกันนะครับ ได้อย่างต่อเนื่อง นี่ตอนนี้ก็เป็นตัวอย่างของ บางตอนนะครับที่ในอนาคต จะทำเป็น เรื่องราวนะครับ ที่จะสร้างขึ้นมาให้เกิดความสนุกสนาน ก็ติดตามรับชมกันได้นะครับ ในช่องของ Rong Yeanyong นี้ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความสนุกสนาน ของการต่อสู้ แล้วก็ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการบินนะครับ นี่ครับมันจะเป็นภาพกราฟิกลักษณะอย่างนี้เลยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวอย่างในการ take off ของเครื่องบินนะครับสองเครื่องยนต์ สามารถที่จะเก็บ ล้อ main ได้ด้วยนะครับนี่ครับ เป็นวิวสวยๆอย่างนี้เลยนะครับ มองเห็น รันเวย์ได้อย่างสวยงามเลย เราจะมองเห็นภาพ วิวของ เครื่องบินนะครับนี่อย่างนี้เลยนะครับ ก็ ขอให้ติดตาม ในช่องนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับ ก็คงจะมีสิ่งอะไรที่สนุกสนาน ดีๆ มาให้ได้รับชมกัน อย่างต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับ เครื่องบินเราก็จะได้เห็นภาพวิวมุมสูงในลักษณะแบบนี้ ไม่ว่าจะเป็นอากาศยานขนาดเล็กขนาดกลาง หรือว่า เครื่องบินแบบ Boeing หรือว่า Airbus นะครับ เราก็จะหามาให้ ได้รับชมกัน อย่างต่อเนื่อง สำหรับคลิปนี้ก็เป็น คลิปที่ตัวอย่าง ในครั้งแรกนะครับ ที่จะเอามาให้ได้รับชมกัน เป็นตัวอย่างบางตอนนะครับ นี่ครับภาพมุม ที่ เราจะได้เห็นเครื่องบิน ตอนนี้กำลังจะบินกลับไป landing นะครับ จะได้นี่มุมทางด้านหน้านะครับนี่วิวที่สวยงามมากเลยนะครับ เราเข้า short final over threshold แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสภาพอากาศเราก็จะมีแบบเรียลไทม์นะครับก็นั้นก็ขอให้ติดตามต่อไปนะครับ ในช่องนี้อาจจะมีอะไรสนุกๆให้ท่านผู้ชมได้รับชมอย่างต่อเนื่องนะครับครับตอนนี้ก็กำลังแท็กซี่ออกจากรันเวย์แท็กซี่เพื่อที่จะไปที่ hangar นะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามตัวอย่างรับชมในคลิปนี้นะครับจะเจอกันสำหรับวันนี้สวัสดีครับ